สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาสาธิตการใช้ Oscilloscope ของค่าย Tektronix ครับ เริ่มต้นกดปุ่มเปิดเครื่องครับ รอสักพักเครื่องจะทำงาน ในระหว่างรอสามารถเสียบสาย รอได้ครับ เสียบสายโผบ เข้าไป ทั้ง2 Channel ครับ ต่อไปจะเป็นการเช็คสายโผบครับ ใช้ปลายโผบไปเกี่ยวข้องไว้กับ ตรง สัญญาณของเครื่องที่ปล่อยออกมา ทั้งสองเส้นครับ ปรับโผบไปที่คูณ1ครับ กด Auto Set เช็คสัญญาณดูแล้ว จะเป็นรูปขึ้น Square Wave 1K ครับ 1K Hz โอเค ต่อไปจะเป็นการต่อ วัดวงจร RL นะครับ ใช้ โผบ Channel ที่ 1 ต่อเข้ากับ แรงจ่าย และโผบ Channel ที่ 2 ต่อเข้ากับ ตรง R 1 โอห์มและ อย่าลืมเสียบกาวด้วยนะครับ ต่อไปผมจะเปิด สวิตช์
อันนี้
เรา เริ่มต้นโดยการกด Auto Set ก่อนครับ เพื่อจะได้ง่ายต่อการใช้งาน
ถ้าภาษาไม่ต้องหมุนด้วย กดสตาร์ทก่อน
ดู scope นะครับ จับมาที่ Channel กด Channel ที่ 1 ครับ ดู Position มันไม่ตรงกัน เราจะหมุนตรง Vertical Position นะครับ ตรง Channel ที่ 1 เพื่อปรับให้ลูกศรตัวนี้ให้มาตรงกันครับ ตรงนี้ครับให้ตรงกัน Channel ที่ 2 ก็เหมือนกันครับ ต่อไปจะเป็น โวลต์ per div นะครับ จะปรับ ความสูง ต่อ Channel นะครับ ต่อช่อง ความสูงต่อช่อง ผมจะปรับให้ดูนะครับว่ามัน จะเป็นอย่างไรนี่อันนี้สูงเกินไป
ในสองคน
ถ้าอย่างนี้ก็ ขนาดนี้กำลังพอดีครับ ต่อไป sec per div ครับ ก็คือ1 sec ต่อช่อง เรามาดูที่ โวลต์ per div นะครับ ตรงนี้โวลต์ per div คือ 1 ช่อง ต่อ 50 โวลต์ ใน Channel ที่ 1 นะครับ ส่วน Channel ที่ 2 จะเป็น 1 ช่องต่อ 200 มิลลิโวลต์ครับ
เดี๋ยว คือจะทำอะไรแบบตื่นเช้ามาเป็น ที่
ต่อไปกดที่ Measure ครับ เราจะดูค่าที่ ผม
ถ้าผม
ไปจิ้มแล้วเครื่องวัดได้เท่าไหร่ครับ
เอาอาเต็มแล้วผมมาใช้แล้วก็
อย่างกดตัวนี้ก็คือ เราจะดูว่าซอสมาจากไหน
เวลา
ตรงนี้ซอสมาจาก Channel ที่ 2 นะครับ
มาปุ๊บกด
ตรงนี้ใช้เลือกดูว่าเราจะใช้เป็น สามารถอ่านได้หลายค่าครับ ค่า min ค่า max rise time fall time
ผมเลือก
post width next width แล้วก็ไม่มีครับ สามารถความถี่ ค่าเวลา แล้วค่า mean ครับ ตรงนี้ผมจะขอ ตั้งไว้เป็น RMS ตรงนี้เราสามารถเลือกซอสได้ว่า จะใช้ Channel ไหน
ไม่มีความอะไรเลย
ต่อไปผมจะวัดมุมเฟสนะครับ มุมเฟส กดที่ cursor ครับ Type เปลี่ยนเป็น time นะครับ กดที่ซอสครับ ผมจะใช้ Channel ที่ 1 ก่อน เลือกไปที่ Channel ที่ 1 ครับ แล้วเราจะดู ตรงกราฟนะครับ ว่ามันเริ่มจากจุดไหน หมุนหมุนหมุนตรงนี้นะครับ หมุนไปให้อยู่ที่0ครับ ต่อไปกด ที่ Channel ที่ 2 ครับ สอด แล้วกดที่ cursor 2 หมุนเหมือนเดิมครับ เริ่มที่0เหมือนกันของ Channel ที่ 2 เราจะเห็นได้ว่า Delta T จะเท่ากับ 2.8 millisec นะครับ เราจะไปหา โดยคิด เทียบกับ ความถี่ ว่า1 cycle จะใช้เวลาเท่าไหร่ เราจะใช้การเทียบเอานะครับ
โอเค